เฮ้ย เฮ้ยว้ายมันฉี่ใส่เรา
ช่วงที่ผมไปนี่คือช่วงน้ำขึ้นสุดของวันนี้นะครับ ช่วงเย็นปลาไม่ค่อยกินก็กินอีกทีเย็นๆมืดๆครับ
ปลาอะไรอ่ะ อบ
เออ
วะ
รุงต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 ุง
ไอ้อาจมึงเลิกทำซาวให้กูได้ปะ
เฮ้ย เฮ้ยว้ายมันฉี่ใส่เราเลย จักรจีมันแหละนี่เนี่ยนี่น้องน้องน้องอ๋อหนอได้เลยอ่ะได้เลยอ่ะ ซูมตัวใหญ่เลยดิ
ได้ ต้องเอาใกล้ๆ แบบนี้ตัวใหญ่ รีบซูมก่อนว่าตัวใหญ่ โคน โอ๊ย
โอ้ยเป่าหัวแตก
เฮ้ยเห็ดโคน
เอ๊ะก่อน
โอ้ยกด กูเราครับ
มาหนักๆครับนี่งานนี้มีห้าสิบโลขึ้นดูเบ็ดครับดูเบ็ดดูเบ็ดงงครับงงครับงง
นี่กูเรา
เย
กูเราน้อย
้
กูเราน้อยกลัวแล้ว
เย้